เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม C2C นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็กลับมากันในเกม Genshin Impact นะครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ quest นะครับเปิดเสาทั้ง 9 เสานะครับคุณผู้ชม
風を見てくる。行くなら俺を呼べ。
นี่เป็น quest นี้นะครับเสาแห่งสันติทั้ง9นะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยเราจะต้องทำการอัพนะครับเสาแห่งเขาเรียกว่าเสาแห่งหินนะครับให้ถึงเลเวล10นะครับแล้วเราเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าเป็นเมล็ดแห่งความทรงจำนะครับจากนั้นเนี่ยเอาเมล็ดนั้นไปใส่ที่เสานะครับในวิหารก็วิหารเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้ก็คือเรา warp มาตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยเนี่ยวงกลมตรงนี้นะครับ มันจะมีเสาแท่นๆอยู่นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเอาหินเดี๋ยวผมเปิดหินให้ดูก่อนนะครับ คือพอเราอัพเสาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเราจะได้ไอ้ก้อนหินอันนี้เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ก้อนหิน quest นี่ก้อนนี้นะครับคือต้องใช้ทั้งหมด9ก้อนนะครับก็ต้องอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคแต่ละเวลมันก็จะแจกมา1ก้อน1ก้อน แล้วก็ไปใส่ตามเสา นะครับมันจะมีช่องใส่อยู่แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเสาไหนที่ผมยังไม่ได้ใส่บ้างนะครับ เสานี้หรือเปล่าเสานี้ใส่แล้วนี่หว่า โอเค รู้สึกว่าน่าจะเป็นเสาด้านหน้านะครับเสาด้านล่างสุดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวบินไปใส่กันเลย ซึ่งผมตื่นเต้นมากผมอยากเข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะที่ไม่ค่อยมีอะไรจะทำแบบนี้ด้วยนะ <laughs> พอมี quest แบบนี้มานี่แจ่มแมวนะฮะแจ่มแมวบอกเลย นี่เสานี่ประตูวิหารมันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเสาก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดกันเลยนะฮะอ๋อ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหก่อนจะเข้ามันยัง โอเคอ้าว โอ้โหมีตัวมาก่อกวนวะเดี๋ยวเอาซะหน่อย เอาซะหน่อยเดี๋ยว เอาเหรอเอาเหรอไปไหนไปไหนไปไหนโอ้ยมันติด โอเค เดี๋ยวต้องหาที่ปีนหาวิธีปีน โอเคโอ้ยเอาอะไรอะโอ้ยเดี๋ยว กวนตีละกวนตีละกวนตีละเดี๋ยว
百発百中。
เอานี่ไปแดกไปไหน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 ครับไปไหนครับไปไหนมาฟาดจะทีนึง มา มา หนึ่งดอกโอเค บังอาจมากวนเราได้ กำลังจะปีเลย <laughs> โดนยิงเฉย เป้านิ่งเลยนะฮะโอเคฮึบ โอเคปีนนี่ไงมาใส่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ใส่เป็นที่เรียบร้อย บับเข้าไป เอื้อเสาแตก เรียบร้อยนะฮะ ประตูเปิด เปิดแล้ว <laughs> รอมานาน ไอ้เมื่อวานที่ผมหาเนี่ยผมก็ขาดเมื่อวานก่อนนะขาดอยู่เม็ดหนึ่ง ซึ่งผมหาประมาณ จริงๆมันมีทั้งหมด131จุดนะครับ ซึ่งผมหาไปรอบแรกทั้งหมดแล้วแต่ว่าขาดอยู่1เม็ดก็เลยกลับไปหาซ้ำนะครับอีกประมาณ30กว่าจุด <laughs> ถึงจะเจอจุดสุดท้ายโอเครู้สึกดีใจมากโอเคเดี๋ยวเรามาตะลุยนะครับวิหารที่เป็นแบบ วิหารลับ โอเค เข้ามา เสาแห่งสันติเราต้องลงไปใช่ไหม โอเค เดือดหรือเปล่าเดือดหรือเปล่า แต่เจอโกเลม1ตัวแล้วนะตอนนี้ หวังว่าจะมีตัวเดียวนะมีตัวเดียวใช่ไหม ถ้ามีตัวเดียวก็สบายนะครับ มา headshot headshot โอเค ชาร์จ ชาร์จ โอเคอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ
沸騰したよ。
ไอ อุ้ยไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตาย มันลุกมาแล้วมันลุกมาแล้วโอเค ฮึด โอ้ยมันหมุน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 ไม่ได้เลยมันหมุนเนี่ยมันหมุนเนี่ยไม่ได้เลยต้องหนีนะครับ โอเค อุ้ย เป็นตัวแดงๆด้วยนะ เป็นอะไรแดงๆเป็นอะไรแดงๆ เป็นอะไรแดงๆเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร หุยมันถึกขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเค มาบึ้งบึ้ง 3,100 5,700เอาไป หุย มีตัวไอตัวโซนิกไอตัวโซนิกมันมาแล้วมันมาแล้วมาก็มาดิครับมาสองตัวเลยเหรอ มาดิครับกลัวที่ไหน กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน โอ้ยไอตัวอะไรมา เราต้องทำลายเสาเหรอเดี๋ยว ต้องทำลายเสาเหรอใช่ปะ เดี๋ยว โอ้ย เอาแล้ว ทำลายเสา แตก อะไรเนี่ยโอ้โหน่ารำคาญมากเดี๋ยวแปลงร่างแม่งเลยมาดิมาดิ มาชาร์จ ไม่ตาย ต้องตีเสาก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวของค่อยมาเก็บเดี๋ยวตีเสาก่อน แตก มา โอ้ยไม่โดน <laughs> ว้าวไปดิว้าวไปดิ โอ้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  โอ้โอ้ โดนโอ้ย ตัวใหญ่ก็มาว่ะ ตัวใหญ่ก็มาตัวใหญ่ก็มา อุ้ยต้องตีเสามันก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาแป๊บนึงแป๊บนึง
ついてこれるかな？
โอเค เสาอยู่ตรงนี้ ฝ่าไปได้ไหมฝ่าไปได้ โอ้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  เรียบร้อยเสาแตก แต่ว่าตอนนี้เราก็จะแตก มา
風の神よ、
เปิดโล่แล้ว
我らを導
ดื้อๆอย่างนี้เลยดื้อๆอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลย นะ มัวตัวถั่วเหลืองเลยนะฮะ
雨のようだ。
มาดิ
試合をしよう。
มา ดิแทงมันอย่างนี้เลยนะฮะ ดื้อๆเลย ดื้อโอ้โหเสามาอีกแล้วเสามาอีกแล้ว รอบนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ย มีตัวอะไรรู้สึกว่ามันจะเล่นเราอยู่ด้านหลังโอเคเดี๋ยวช็อตอ๋อมันดันผม โอ้ยตายแล้วเนี่ยเอ้า เวนเอ้ยตายจริงตายจริง ตายจริงโอ้ยโอ้ยมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องนี้ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวกินเอ้า <laughs> ไม่มี item ฟื้นพลังโอ้โห ผมลืม craft ไว้ผมลืม craft ไว้โอ้ my god โอ้ my god มาใช้จีนก็ได้จีนก็ได้ จีนก็ได้มาดิ damage รองนะเนี่ย damage รองโอเคได้อยู่ โอ้ยโอ้ย มา ยิงชาร์จไม่ได้ด้วยดินะหลบก่อน โอเค มาดิ แทงเข้าไป <laughs> มาอีกแล้วเสามาอีกแล้ว โอ้โหเสาอยู่ไกลเลยโอ้โหอย่าบอกกันต้องบิน ต้องบินมาเนี่ย เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย เอาจริงดิ โอเคต้องทำลายนี้ก่อนเหรอโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนเล่นแล้ว อุ้ยแล้วทำลายเสายังไงเนี่ยถามจริง ทำลายเสายังไง <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกว่าต้องใช้ตัวบินด้วยเอ้าตาย
けちゃったかな。
<laughs> มันตายอ่ะเดี๋ยว
頼んだわよ。
จะบอกแล้วต้องอ๋อต้องปีนมันต้องปีนโอ้โห โอ้โหอ้าว
疲れた。
โอ้โห เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเหลือจีนตัวเดียวอะต้องปีนนะเดี๋ยวปีนก่อนโอเค มันต้องทำลายเสา ฮึบ เอาแล้วไอเวเลย <laughs> ทะลุแล้วเข้าไม่ได้เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอเค ฮึบ ฮึบ เสาแตกเรียบร้อย จีนตัวเดียวไหวปะเนี่ย โหแล้วมันลอยอยู่ว่ะคุณผู้ชม มันลอยอยู่ว่ะ ต้องรอมันลงมานะครับ มา โซโล่จีนโซโล่จีนฮึบ ใครได้มาฮึบ ถ้าตัวนี้เป็นบอสน่าจะพอไหวอยู่ โอเคเฮ้ย อีกหนึ่งวิหนึ่งวิโอเคโอ้ เฮ้ยเฮ้ย
個人の力に限界が。
ตา คิดว่ามันง่ายเลยชะล่าใจเลย โอ้โหโชว์ไก่กาไปหนึ่งที เป็นไงสุดยอดไหม <laughs> ไม่ได้ทำฟู้ดคืนชีพมาด้วยไง โอเคแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวกินข้าวกินของก่อนนะครับ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย มารอบนี้เราจะไม่พลาดเป็นรอบที่2นะครับ ถือว่าเมื่อกี้เป็นการวอร์มมือไปนะครับวอร์มนิ้ว โอเค เมื่อกี้มันต้องปีนนะฮะสรุป โอเคมา ท้าทายใหม่ หุย เจอตัวใหญ่เลยเหรอหรือว่าค้างตัวใหญ่ไว้ น่าจะค้างตัวใหญ่ไว้ว่ะ โอเคเดี๋ยวรอ stamina แป๊บหนึ่ง ยิงจากตรงนี้ได้เลยไหม ตัวธนูผมไม่แรงนะ มาแล้วเอาเลยเอาเลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับ โหมาขนาดนี้ พี่ แตกไปก่อน เดี๋ยวหลบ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  ขอหลบซอกก่อน โอเค ตรงนี้ต้องสอยต้องสอยสอยได้สอยได้สอยได้ ล่วงเปล่าไม่ล่วง ไม่ล่วงว่ะ ล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วจัดเลย ล่วงแล้วก็จัดเลย มาโอเค
熱々でしょ。
เอาให้หนักเอาให้หนัก
うさぎは。
เมื่อกี้กวนตีเราเยอะ มา เดี๋ยวเสาอีกเสาหนึ่งนะครับ ต้องเตรียมรอระวังไอ้ตัว <laughs> เม่นสายฟ้าด้วยนะ โอเค มา สวย โอเคสอยไอ้ตัวนี้ก่อน สอย หล่นแล้ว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  เอาไป เมื่อกี้กวนตีนกวนตีน เล่นเราเยอะเล่นเราเยอะเล่นเราเยอะโอเค เอาไปแดกเอาไปแดก เอา damage ไปแดกเดี๋ยวสาวมาอีกแล้ว อุ้ยแล้วเปลี่ยน <laughs> ทำไมมาเปลี่ยนไปเดินโอเคตรงนี้ต้องปีนตรงนี้ต้องปีนนะครับ โอเค คือแบบบอกตรงว่าไม่รู้ไงตอนแรก มา ปีนแล้วก็ฮึบลงตรงนี้เอ้ยลงตรงนี้ <laughs> ลงอะไรโอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ลบลบลบโอเคสอยได้ป่ะสอยได้สอยได้สอยได้สอยเลยโอเค มามามอบมามอบมามอบดิ เอาปะเราก็มาดิ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอเดี๋ยวเอาทำไมมุมกล้องแปลกๆโอเคเหมือนประตูตรงนี้มันเปิดนะ ประตูตรงนี้เปิดอ่ะเสร็จแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ คือมาสู้ซ้ำ <laughs> สู้ซ้ำก็ได้อุ้ยมีกล่อง โอเคเปิด โอเค สุดทางแล้ว โอ้ได้ของติดไม้ติดมือ อ๋อต้องเอาแหวนมาให้คนที่รู้จักดูนะครับ เผื่อจะได้ราคาดีๆเหรอ โอเค สมบัติทั้ง8ทิศเหรอ แสดงว่ามีสมบัติอีกเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ เอาโอ้เพชร ได้เพชรเฮ้ย เฮ้ย ของทอง อาร์ติแฟกต์ทอง โอ้โหพลังชีวิต <laughs> พลังชีวิตอ่ะโอ้โหโรโยฟอร่าใช่ปะ <laughs> โอ้ แค่นี้เหรอแล้วก็ ต้องไปหาคนอื่นด้วยนะครับ ขายแหวนต้องเอาแหวนไปขาย แต่ว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอขอลองเช็ครอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้อะไรอะไร <laughs> นี่มารอบแรกประมาทไปหน่อยนะฮะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางเขาเรียกว่าที่วางแท่นเสาบูชาพลังของไอ้โกเลมตัวเมื่อกี้ ด้านบนนี้ล่ะ ด้านบนก็คือทางที่เราเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะคือหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ แล้วก็ไปขายแหวน ขายแหวน ตรงนี้นะครับ ว้าไปเลย คือเอาง่ายๆมันก็มีโกเลม โกเลม2ตัวนะครับมีโกเลมที่ เป็นตัวเดินอ่ะเขาเรียกตัวที่มีขา2ตัวกับตัวที่ลอยได้1ตัวนะครับ โอเคมาแล้วหาไอ้คนนี้อีกแล้วนะครับ ตอนที่เราขายกล่องสมบัติทองอ่ะก็มาหาคนนี้3กล่องนะครับ ขายได้ราคาดีเหรออุ้ย 200,000 โมลา เดี๋ยวมันขายให้2คนได้ คนนี้ขายได้ 200,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูอีกคนนึงว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพิ่งแบบ เมื่อกี้เกือบกดตกลงไปแล้วไง <laughs> ดูคนนี้ว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่ คนนี้ หวังว่าจะให้เยอะกว่านะ โอเค เอาแหวนมาขายครับผม ของโบราณไม่ถนัด เป็นหยกชิ้นดีโอเค มันก็ถามนะว่าเราเอามาจากที่ไหนอะไรไงโอ้ คนนี้ให้ 180,000 ว่ะ เฮ้ยถามแถมอะไรครับ ยังไงก็เป็นของดีแล้วนะฉันไม่ทำให้คุณผิดหวังหรอก จะเชื่อมันดีไหมอ่ะ เดี๋ยวนะคือคนด้านบนเนี่ย คือให้200,000แต่คือไม่ได้แถมไง ใช่ปะถ้าผมอ่านไม่ผิดเดี๋ยวนะผมกลับไปดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูข้างบนว่ามันแถมอะไรหรือเปล่า ข้างบนนี้ไม่มีแถมใช่ไหมถ้าผมอ่านจากตัวเลือกเมื่อกี้เนี่ย ก็คือได้200,000เพียวๆเลย แต่อยากรู้ว่าถ้าไอ้ของแถมเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ดูเกี่ยวกับแหวน อ๋อไม่แถมว่ะ คือผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นของแถมเนี่ยคือมันจะได้แถมอะไรนะครับ คืออย่างน้อยก็ต่างกันแค่20,000เองนะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า มาขายเลยขายเลย ขายเลยครับ ขาย แถมอะไร <laughs> ต้องถามมันก่อน โอเค เด็ดขาดมากเงินอยู่นี่คุณรับไปสิไอ้ย่าแหวนวงนี้ไม่เลวเลยนะเนี่ย โอเค สงครามที่ไร้จุดจบ อ๋อ มันแถมอาหาร5ดาว <laughs> อุ้ยแล้วก็แถม50เพชรเหรอ ใช่ปะ เป็นของแถมปะ50เพชรกับ50เพชรกับอันเนี้ย50เพชรกับของ5ดาวเนี่ย แต่ถ้าเราขายข้างบนเราจะได้ไหมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผมขายให้กับ ไอ้คนนี้ไปแล้วไง เอาละครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยฝากกดทีนะครับแล้วเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมมากนะครับบาย